สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ RiLyn ในเซิร์ฟเวอร์หกหนึ่งสามไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์หกสามสี่นะครับเออวันนี้ก็มาเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับก็เป็นเซิร์ฟเวอร์สุดท้ายแล้วนะครับของผมนะอันนี้สุดท้ายจริงๆแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเกมที่ผมจะไปเล่นเนี่ยมันจะเปิดแล้วนะครับก็อ่ะเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์สุดท้ายนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเล่นเป็นสายฟรีด้วยนะอันนี้สายฟรีจริงๆไม่ไม่โม้ไม่โม้อันนี้คือไม่โม้เลย <laughs> สายฟรีจริงๆนะครับเดี๋ยวพาไปดูยอดเติมพาไปดูอันดับนะครับแล้วก็ดูตัวละครที่ผมเพิ่งมีนะอ่ะมาก็เอ่อในเซิร์ฟเวอร์หกสามสี่นะครับก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เพิ่งเปิดวันนี้นะแล้วก็ใครที่จะมาเล่นก็มาเล่นกันได้นะครับตอนนี้จะมีเอ่อบาร์ แซด เอ็กซ์ จะมีกีกี้อ่ะเดอะราเชนนะครับที่จะมาเล่นด้วยนะก็แต่ละคนก็ตัวตึงทั้งนั้นเลยนะเรื่องบิดนะครับ <laughs> มาพาดูอันดับกันก่อนนะครับดูซิว่าเซิร์ฟเวอร์นี้มีซอมบี้แมนหรือเปล่าซื้ออ่ะเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่มีซอมบี้แมนนะครับใครที่จะมาเล่นก็มาเล่นได้นะครับก็พลังอันดับที่หนึ่งนะครับ สี่หมื่นสามพัน นะก็เอ่อไม่มีซอมบี้แมนนะครับแต่ว่าเป็นทัตสึมากิแล้วก็เป็นฟูบุกิแทนนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่มีทัตสึมากิอยู่ด้วยนะครับใครที่จะมาเล่นก็สามารถหาทัตสึมากิตอนเริ่มต้นได้นะครับแต่ก็ระวังเรื่องเอ่อร้านที่ว่ารี ไอ ดี ด้วยนะครับว่าร้านนั้นเอ่อเชื่อถือได้หรือเปล่าเรื่องการรี ไอ ดี เพราะว่าไม่งั้นมันจะโดนแบนนะครับเพราะว่ามันจับเป็น วี พี เอ็น นะอ่ะเอ่อไม่เป็นเป็น ไอ พี นะครับอ่าพูดผิดพูดผิดอันดับสองนะครับคุณเครทอสนะครับอันดับสามบาร์ แซด เอ็กซ์ นะครับตอนนี้ก็มาอยู่กิวผมนะครับกิวผมก็คือกิวเอ่อรีเบิร์ดนะครับใครที่จะมาอยู่ก็อยู่ได้นะครับทักมาได้เลยนะแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ตอบนะเอ่อบาร์ แซด เอ็กซ์ ก็อือหือทัตสึมากินะของม่วงดีไหมเนี่ยโอ้โหโจมตี เอช พี เปอร์เซ็นต์ว่ะแล้วก็ฟาร์มของเขียวกันไปเรียบร้อยแล้วนะก็ไม่รีบไม่รีบเราไม่รีบเซิร์ฟเวอร์นี้เราเล่นแบบชิวๆไม่มีอะไรทั้งนั้นอ่ะก็ประมาณนี้อันดับยังไม่มีตัวซอมบี้แมนโผล่มานะครับใครที่จะมาเล่นก็เล่นได้นะเซิร์ฟเวอร์นี้ชิวๆนะครับผ่านด่านนะครับอยู่อันดับที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบเก้า นะผมก็เพิ่งมาเล่นนะครับแล้วก็ยังไม่ได้เล่นอะไรเท่าไหร่นะเออตัวละครสุดแกร่งนะครับตอนนี้อยู่ที่แปดร้อยสี่สิบหกนะครับอันดับที่หนึ่งก็เป็นของคุณปาทองเอ่อปาทองครับคุณปาทองแล้วกันนะเออคุณปาทองนะครับหนึ่งหมื่นหนึ่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยนะอันดับที่สองก็เป็นอมไม้สองมืออมไม้สองมือนะเออกิวนะครับตอนนี้อยู่กิวอันดับที่สี่นะครับกิวรีเบิร์ดนะใครที่จะเข้าก็เข้ากันได้นะอันดับที่หนึ่งก็เป็นกิวอัศวินนะครับอันดับที่สองเป็น Eternal Eternal นะครับแล้วก็อันดับที่สามเป็นคุณกิวจาว่านะครับมา เซิร์ฟเวอร์นี้ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นสายฟรีนะครับ ก็ดูได้จากยอดเติมนะ ตอนนี้ก็ยอดเติมอยู่ที่ศูนย์นะครับ ศูนย์เติมศูนย์แบงค์นะครับ ก็อาจจะเติมแค่คัมภีร์อ่ะก็นับเป็นสายฟรีไหมอ่ะฟรีไหมอ่าลองคิดลองเม้นมาดูนะ คัมภีร์ว่าฟรีไหมอ่ะข้ามโฆษณาว่าฟรีไหม อันนี้บอกกันได้นะครับ ตัวเริ่มต้นของผมนะครับ ก็จะเป็น ทัตสึมากิสองครับ แน่นอนอยู่แล้วนะ เป็นตัวที่ค่อนข้างแบกได้ดีมากๆนะครับ เอ่อ ทัตสึมากิสองเนี่ย ค่อนข้างแบกได้นะ แล้วก็ ใครที่อยากได้ทัตสึมากิสองนะครับ สามารถเลือกได้สองทางนะ ก็คือ เอ่อ สุ่มตู้ทัตสึมากินะครับ rate up ตอนที่ยังมันยังมีอยู่นะ ก็คือนี่นี่ ยังมีตู้ rate up ทัตสึมากิอยู่นะครับ ใครที่อยากสุ่มทัตสึมากิก็สุ่มได้นะ แล้วก็อีกทางนึงก็คือคุณไปสุ่มทัตสึมากิตอน เอ่อ หลังกิจกรรม เจ็ดวันไอ้ไอ้ตรงนี้หมดนะครับ ก็ ก็จะมีกล่องเลือกทัตสึมากิมาให้นะครับ แล้วก็จะมีอาวุธให้ด้วยนะ ตรงที่พอสุ่มครบ สองร้อยยี่สิบ ไปก็จะได้ตรงไหนนะ หาก่อน ตรงนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นทัตสึมากิให้นะ แต่ก็จะไม่มีปู่บอมนะครับ ก็ต้องเลือกเอานะว่าจะเล่นอะไรนะครับ ส่วนกิจกรรม เอ่อ หนึ่งร้อยตั๋วดำที่ว่าใครสงสัยกันนะครับ ก็ เซิร์ฟเวอร์นี้มีนะครับ เซิร์ฟเวอร์นี้มีนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะโผล่มาตอนเวลสามสิบนะ ก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ เวลสามสิบนะครับ จริงๆวันแรกเนี่ยผมก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอก คือวันแรกมันเป็นสายฟรีไง พอเป็นสายฟรีปุ๊บมันต้องเริ่มดองของ มันต้องทำอย่างงุ่นอย่างงี้ที่แบบไม่เหมือนสายเติม คือถ้าเกิดเราเป็นสายเติมใช่ไหม เราก็แบบ ลุยสิ เอาเงินแก้ปัญหาเอา ใช่ปะล่ะ เราแบบ อ่ะ พลังงานไม่พอใช่ไหมอ่ะเติม อะไรไม่พอใช่ไหมอ่ะเติม ของไม่พอใช่ไหมอ่ะเติม ตั๋วไม่พอใช่ไหมเติม เติม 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 แล้วมันก็เลยง่าย แต่พอเป็นสายฟรีปุ๊บ มันต้อง เอ่อ บริหารทรัพยากรดีๆนะครับ ก็พูดถึงทั้งสายฟรี ทั้งสายเติมน้อย แล้วก็ ทั้งสายเติมกลางเลยนะครับ เพราะว่าสามสายนี้จะเป็นสามสายที่ทรัพยากรจะพอๆกันหมดนะครับ อาจจะไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะ ในตอนกลางๆเกม กลางๆเกมถึง late game นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสายเติมหนักเนี่ย เขาเติมแหลกอยู่แล้ว เขาไม่สนใจอยู่แล้วนะครับ มา เรามาสุ่มตั๋วเหลืองกันดีกว่า ตั๋วเหลืองเนี่ย จริงๆนะครับ ก็อยากได้โจเซ่อยู่นะ โจเซ่ไม่ก็วัคซีนแมนนะ สักตัวหนึ่งนะ อยากได้มาแบกปีศาจนะครับ ลุย สิบใบแรกนะ วับเข้าไป บึ๊บ บึ๊บบับ บึ๊บบับ บับ บึ๊บ โอ้โห กำจัดคนที่ต่อต้านพวกเราคือกฎของพวกเราอ่ะ เอารบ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  <laughs> กอริลลาไซบอกนะ เกลือจัด ขอตัวแบบตัวโกโก้เหมือนคนอื่นบ้างได้ไหม คนอื่นเขาได้ตัวโกโก้มากเลยนะ ฮึบ อุ้ยค้างว่ะ อันนี้แปลว่ามาหรือเปล่าแปลว่าเอ้ยโธ่นึกว่าจะมา ไอเราก็คิดว่าจะมาไง อือหือ บีสคิงบีสคิง ได้อยู่ได้อยู่ไม่แย่แต่อยากได้ด็อกเตอร์จีนัทอะอยากได้คออะ อยากได้ตัวคอ โอ้โห เงียบกิ๊บ ไปอีกสิบใบ อันนี้ไม่ข้ามนะอันนี้คือตามสูตรเลยตามสูตรคือไม่ข้ามแล้วมันจะค้างให้เรา แล้วมันก็จะได้มาโดย โอ้โห ด้วยความยินดีตัวอะไรวะ อ่านักมายากลนักมายากล ได้อยู่ได้อยู่ ไปดูกันต่อ เหลือยี่สิบใบแล้วนะ อันนี้คือใบ สามสิบนะครับ อือหือกอริลลาไซบอร์กอีกแล้ว ลุยกันต่อเลย ฮึบ ครับ โอ้โห เราเคยหวังทองกับตู้นี้ได้ได้ไหม เราเคยหวังทองกับตู้นี้ได้ไหม สุดท้ายแล้วน้องอุ้ยสุดท้ายน้องสุดท้ายแล้วน้อง อือหือ เฮ้ยทำไมวะปีศาจแห่งเมืองวิญญาณช่างเป็นชื่อที่ไม่เลว สาลายคอมบุวะ จบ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 เลขเลขเลข อ่ะหยอกหยอกหยอก <laughs> ขึ้นไปก่อนได้เปรียบ บอลทองว่ะ ตัวเทพตัวเทพ โอ้ยไม่มีอะไรเลยอ้อแล้วก็อีกอย่างนะครับเห็นเขาหากันให้ควักเลยนะตัวลูกแก้วทะเลนะ ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างค่อนข้างเก่งนะครับใครที่ อยากได้ก็สู้ๆนะครับส่วนผมก็ <laughs> ไม่หวังกูแล้วยังยังไม่เห็นในตลาดเลยนะยังไม่เห็นในตลาดเลยนะครับซอมบี้ไอตัวลูกแก้วทั้งซอมบี้แมนแล้วก็ลูกแก้วทะเลนะเห็นแค่ลูกแก้วโกเคสึกับลูกแก้วอะตอมิกนะครับ มาก็ ท้ายคลิปแล้วผมก็ได้กลับมาทำตัวคลิป One Punch Man เรื่อยๆแล้วนะครับก็หลังจากนี้นะก็ ใครที่ยังไม่กดไลค์หรือว่ากด Subscribe ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับแล้วก็มีปุ่มสมัคร Member ยี่สิบบาทนะเออมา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 เล่นด้วยกันใครที่จะเล่นหกหนึ่งสาม หกสาม หกหนึ่งสามแล้วหกสามสี่ก็มาจอยกันได้นะครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ